ดีครับยามเที่ยงวันนี้ครับนี้พบกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาและก็หลวงพ่อทองนะครับที่นะฮะเป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกให้นะครับนะวันนี้ก็มีมา3รุ่นครับพี่วันนี้มีนะครับเป็นพระพุทธชินราชรุ่นแรกนะฮะของหลวงปู่มหาศิลาที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดแล้วก็นะครับ เป็นพญาครุฑกินบ่อเสียนะครับวันนี้มีมา5รายการนะครับนะแล้วก็พระปิตาพรรมการเหนือดวงนะฮะหลวงพ่อทองนะฮะวัดบ้านไร่วัดหลวงพ่อคูณนะฮะแล้วก็หลวงปู่มหาศิลานะครับพุทธาภิเษกให้นะครับนะแล้วก็ ตั้งชื่อรุ่นให้ว่าเป็นรุ่นเหนือดวงครับนะวันนี้มีมา5รายการนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดเรื่อยๆนะพี่นะพี่ชอบถูกใจรายการไหนก็ลองเลือกชมดูนะครับนะวันนี้ทั้งพระพุทธชินราชพญาครุฑแล้วก็ปิดตาพังพระการครับนะขออนุญาตเปิดรายการนี้เลยนะครับนะรายการที่1ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะฮะเพิ่งออกล่าสุดก่อนงานกฐินนี่เองฮะเดี๋ยวมาลุยกันครับ รายการที่1นะครับ <coughs> ขออนุญาตเปิดครับ โอ้โหรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงนะฮะเนื้ออัปปากาซาตินนะฮะพื้นฟ้าขอบแดงเลขโค้ดเบอร์16ครับรายการนี้นี่ครับสวยๆกันเลยครับนะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่300บาทนะฮะสำหรับเนื้ออัปปากาซาตินครับต่อมาครับรายการที่2ครับมาเปิดกันต่อ รายการที่2เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ยังสวยฮะรายการนี้ออกมาเป็นผิวลุ้งชนวนผิวลุ้งเลขค้นเบอร์39นะฮะ39พี่นะฮะยังสวยนะฮะขออนุญาตตัดให้ชมเลยพี่ผิวลุ้งนี้อยากให้น้องๆพี่อยากให้ชมเลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เสมาพุทธศิลป์แบบนี้สวยงามขนาดไหนครับเลขค้นเบอร์39พี่นี่ สวยจริงครับรุ่นนี้300บาทพี่รายการที่2เนี่ย ต่อมาลุยกันต่อพี่รายการที่3ครับ นะครับรายการที่3นะครับ นี่ครับโอ้โหรายการที่3ครับเป็นอาบทองครับรายการนี้อาบทองนะครับผมขอที่400บาทนะครับนะฮะอาบทองผมขอที่400บาทนะครับนี่ครับ โอ้โหเลข code number ครับพี่ เลข code number พี่57นี่ครับนี่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะวัดการกัดเก่าหลวงปู่เนี่ยลองเลือกชมดูพี่นะรายการอาบทองผมขอที่400บาทครับนะฮะ400บาทจับคู่กับ400ได้นะครับเหลือแค่700พิเศษให้นะครับลองเลือกชมดูก่อนนะพี่นะมีมาให้10รายการวันนี้หมดแล้วนะพี่นะตอนนี้เหลือแค่3องค์นะใครจะเอารุ่นเหลือแค่3องค์นะพี่นะรุ่นละ300บาทเท่านั้นพี่นะครับ ต่อมาเปิดมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ขอบม่วงเลข code number 43ครับรายการนี้เปิดเป็นบานพี่น้องที่250บาทครับรายการนี้เปิดเป็นบานพี่น้อง250บาทครับเนี่ยฮะรายการที่4ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่5ครับพี่ชายรายการที่5เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ปลาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งพี่เลขค้นเบอร์93ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์93แบ่งไปพี่น้องที่250บาทครับแบ่งปันพี่น้องที่250บาทนะครับ250บาทยกคู่เหลือแค่450นะพี่นะ250บาทยกคู่เหลือเพียง450บาทนะครับต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6ขออนุญาตเปิดครับโอ้โหรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับรายการนี้เปิดมาเนื้อสามกษัตริย์ที่เลขค้นเบอร์87ครับเลขค้นเบอร์87ครับรายการนี้ตอกนำเลิกพิเศษครับนี่ฮะรายการนี้ตอกนำเลิกพิเศษครับนะองค์นี้นี่ฮะเลขค้นเบอร์พี่87ครับรายการนี้เปิดที่แบ่งปันพี่น้องที่450บาทครับเนื้อสามกษัตริย์นะฮะ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7นะฮะน้องขออนุญาตเปิดครับโอ้โห องค์นี้สวยจัดนะฮะรายการนี้สวยจัดเนื้อชนวนผิวลุ้งนะฮะนี่ฮะพื้นสีแสดนะครับนะขอบม่วงลงยาจีวรพี่เลขคนเบอร์69นะครับเลขคนเบอร์69พี่โอ้โหสวยจริงนะครับนะสีส้มมุกนะฮะนะเป็นสีแสดนี่ฮะ โอ้ยสวยจริงนะฮะรายการนี้300บาทนะผิวลุ้งนะพี่ถือว่าเป็นเนื้อยอดนิยมเลยนะครับนะผิวลุ้งรายการนี้นะครับผมชอบมากนะครับรายการนี้300บาทพอพี่นะครับยกคู่เอาเลยนะครับผมให้500เอ้ย300บาทยกคู่ให้500อ้าวไป เราดูกันต่อพี่เลขคนเบอร์78ครับเนื้อทองทิพย์ขอบน้ำเงินครับ เลขคนเบอร์78พี่รายการนี้250บาทนะครับรายการที่8นะครับพี่จ่ายนะครับต่อมาครับรายการที่9รายการที่9ขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งพี่นะฮะลงยาขาวบริสุทธิ์นะไข่มุกแห่งกาฬสินธุ์นะครับนี่ฮะ โอ้โหรายการที่9นะครับเลขคนเบอร์91ครับรายการที่9เลขคนเบอร์91ครับนะไข่มุกแห่งกาฬสินธุ์พี่รายการนี้250บาทครับต่อมารายการที่10ครับพี่ชาย รายการที่10นะฮะขออนุญาตเปิดครับ โอ้โห รายการนี้ลงยาราชาวดีพี่รายการนี้ลงยาราชาวดีพี่เลขคนเบอร์74ครับนี่ฮะแดงม่วงเขียวครับนี่ลงยาราชาวดีพี่รายการนี้เปิดไปที่น้องที่400บาทครับรายการนี้เปิดไปที่น้องที่400บาทพี่ละรายการที่10นะฮะ ต่อมาเป็นพญาครุฑกันบ้างครับนะรุ่นกินบ่อเซียนนะฮะหรือว่าพญาครุฑมหาเศรษฐีครับกินบ่อเซียนแปลว่านะฮะมีกินไม่มีหมดนะครับไม่มีอดนะตลอดปีตลอดชาตินะครับ รายการนี้การที่11ครับเป็นพญาครุฑขออนุญาตเปิดมาโอ้โหรายการนี้เป็นพญาครุฑนะฮะเนื้อกระไหลเงินลงยาแดงครับ นะฮะเป็นของวัดหลวงปู่มหาศิลาวัดเก่าสังกัดเก่าหลวงปู่พี่เลขค้นเบอร์155ครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์155เปิดแบ่งปันพี่น้องที่450บาทราคาเดิมราคาเก่าเราเลยพี่ชายนะครับ450บาทครับรายการที่11นะฮะ ต่อมารายการที่12ครับ โอ้โหพี่ลงยามาหมดเลยพี่รายการที่12เป็นเนื้อนวะคาบเบ้าลงยาเรืองแสงไล่สีนะฮะเรืองแสงไล่สีพี่เลข code number พี่124ครับรายการนี้เลข code number 124เนื้อนวะคาบเบ้าลงยาไล่สีปีกนี่โอ้โหไม่สวยเลยนะครับรายการนี้เอาไปพี่450 บาทครับนะวันนี้แบ่งปันนะครับปกตินวะนะลงยาอยู่600นะพี่นะฮะ ต่อมาครับรายการที่13เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้ นวะผิวลุ้งพี่โคตรสวยเลยฮะเดี๋ยวผมตัดให้ดูใกล้ๆเลยครับใครชอบแบบงานคลาสสิกกว่านี้นะฮะ ปิดมาพี่นี่ครับนวะผิวลุ้งครับ นี่ฮะ โอ้โหพี่ดูปีกสยายปีกนะฮะมาดูเลข code number กันป่ะ เลข code number ครับ1439พี่เลข code number 1439นะฮะตอกนอนวะนะพี่เนี่ยฮะตอกนอคือนวะนะพี่ชาย เนี่ยตอกนอคือนวะตอกโสราคือปู่ศิลานี่เองนะฮะรายการนี้450 บาทเท่ากันพี่นะครับ ลุยกันพี่ลุยกันต่อครับรายการถัดไปครับรายการที่4ครับและรายการที่14ครับส่วนใครจะเอาพญาครุฑนะมีนะลุ้นกัน450เหมือนกันนะมีอยู่ประมาณอะไรพี่นะ1 2 3 4 5 6มีอยู่6องค์นะฮะลุ้นมี6องค์โอ้โหเปิดมาเป็นลุงเนี่ยพี่ รายการนี้เป็นลุงพี่นะโอ้โหอย่างนี้โอ้ยอย่างนี้ลุงสวยเหมือนกันนะลองเชือกนี่อันนี้ออกจะออกดำหน่อยอันนี้ออกลุงเลย ว้าวนะพี่สวยจริงนะครับมาดูเลข code number พี่เลข code number พี่1586นะพี่เนาะ1586พี่รายการที่14นะครับต่อมารายการต่อไปพี่รายการที่15นะครับ รายการที่15ขออนุญาตเปิดครับ รายการที่15เปิดมาโอ้โหลงยายครับพี่ รายการที่ลงยายครับนะฮะ โอ้โหพี่จ้าสวยจริงฮะรายการนี้เนื้อนวะลงยาชมพูนะฮะลงยาชมพูพี่มาดูเลข code number ฮะ เลข code number ครับ89โอ้โห เลข code number 89ครับรายการนี้พี่รายการที่15ครับโอ้โหสวยจริงนะฮะต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่16ครับ16มาเป็นรุ่นเหนือดวงนะฮะของหลวงพ่อทองนะฮะวัดบ้านไร่นี่ครับลาหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกให้และได้ แม่ตาเขียน ชื่อรุ่นให้นะครับเป็นรุ่นเหนือดวงครับนี่รายการนี้เปิดมาครับรายโอ้โห รายการนี้เปิดมาครับนะครับเป็นเนื้อ 3K เลยครับ เนี่ยเนื้อ 3K เลยครับพี่ โอ้โห เฮ้ยและที่สำคัญนะพี่ ที่สำคัญเลขโค้ดหมายเลข8ตัวเดียวด้วยฮะ ที่สำคัญหมายเลขโค้ดหมายเลข8ตัวเดียวหลักเดียวด้วยผมขอ500พี่จากปกติ400ผมขอ500พี่เลข8ตัวเดียวฮะโอ้โหสุดจัดเนี่ยสุดจัดนะพี่นะครับมากันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปพี่รายการที่ 17ครับโอ้โหนะฮะ17เปิดมาครับปราบโอ้ย รายการนี้เป็น 2K ครับพี่ รายการนี้มาเป็น 2K ต่อเนื่องเลยครับเลข code number ฮะ เลข code number พี่151ครับโอ้โหรายการนี้เลข code number 151ครับแบ่งปันพี่น้องที่350บาท นะครับแบ่งปันพี่น้องที่350บาทครับพี่รายการที่17นะครับ ต่อมารู้ต่อพี่รายการที่18ครับ รายการที่18เปิดมาครับ รายการนี้เลข code number 325นะครับเนื้ออัลปาก้าแน่นอนเลข code number 325เนื้ออัลปาก้าลงยาม่วงมหาอำนาจเนี่ยเนื้ออัลปาก้าลงยาม่วงมหาอำนาจพี่รายการนี้เอาไปครับนะฮะผมขอ300บาทพี่ชาย300บาทสวยๆเลยลงยาม่วงมหาอำนาจต่อมาครับรายการที่19ครับ แป๊บนะพี่ชายนะฮะ รายการที่19เป็นยังไงต้องใช้กรรไกร โอ้เหนียวเหนียวเนื้อเงินมาพี่ รายการที่19ขออนุญาตเปิดครับโอ้โหรายการนี้เนื้ออะไรพี่ รายการนี้โอ้โหอุดมวลสารด้านหลังเหรอพี่อุดมวลสารด้านหลังนะพี่นะเลข code number พี่3หลักนะครับเลข code number 3หลักครับ242หามเงินหามทองพี่รายการนี้นะ มารายการเป็นไหนนะพี่นะแต่ที่หลังอุดมวลสารวัดใจไปเลยแล้วกันพี่ ผมวัดใจให้เลยผมขอ250นะวัดใจให้เลยมีอุดมวลสารด้วยมา ต่อไปพี่รายการสุดท้ายครับรายการที่20นะฮะ รายการที่20พี่มาชมกันครับ เปิดออกมาครับรายการ20โอ้โห รายการนี้ฮะ นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะฮะเลข code number พี่121ครับ เลข code number 121ครับ เนี่ย โอ้โห เหมือนเหรียญหล่อเลยหล่อไหมพี่หนาปึ๊กเลยนะรายการนี้เอาไปพี่250ไป ผมพิเศษให้นะครับวันนี้ก็แบ่งปันพี่น้องนะฮะ20รายการพี่สับเที่ยงนี้นะครับชอบทุกใจกันไหนก็ปิดเข้าได้เลยพี่นะยังไงก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากๆนะครับ